หรือว่าดอกกุหลาบนะคะ สภาพสาเหตุหลักๆ นั้นเกิดจากพื้นที่ไหนหนาวเหน็บหรือว่าแห้งแล้งกันบ้าง ติดตามได้ในลมฟ้าพยากรณ์กับสองสาวแฝดลมฟ้า คุณสุหัชชา และคุณสุนิดาสวัสดิพรพันลบค่ะ
อืมแตงปีนี้ดอกบัวมีน้อยจังเลยเนาะ
ใช่ก็ปีนี้เนี่ยหนาวนานไงเตยดอกไม้ก็เลยโตช้า สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
พบกับลมฟ้าพยากรณ์กับพวกเราสองคนแตงค่ะ
และเตยค่ะ
คุณผู้ชมคะ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้นะคะ ตรงกับทั้งวาเลนไทน์แล้วก็วันมาฆบูชาเลยนะเตย
อืม
ส่งผลให้ดอกไม้ขายดีเป็นพิเศษค่ะ แล้วราคาก็แพงขึ้นด้วย
ใช่ที่แพงขึ้นนะคะ ก็เพราะว่าปีนี้เนี่ยหนาวนานเป็นพิเศษนั่นเองค่ะ ซึ่งก็ส่งผลกระทบต่อดอกบัวนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยดอกบัวหลายดอกก็ไม่ออกดอกค่ะ รากก็เน่าด้วยเพราะว่าอากาศที่หนาวจัดนั่นเอง แถมบางพื้นที่ตอนนี้ก็แห้งแล้งด้วยนะคะ ราคาของดอกบัวก็เลยสูงขึ้นนั่นเองค่ะ
ค่ะ เช่นเดียวกับดอกกุหลาบนะคะ ที่ปกติแล้วเนี่ยบ้านเราก็จะนำเข้าจากจีน แต่ว่าปีนี้ค่ะที่จีนก็ประสบปัญหาหิมะตกหนักนะคะ ทำให้ดอกกุหลาบขาดตลาดค่ะ ราคาของดอกกุหลาบปีนี้ก็เลยสูงขึ้นนั่นเองค่ะ
ใช่ เป็นช่วงเทศกาลด้วย แถมมาเจอกับสภาพอากาศแบบนี้นะคะ ราคาก็เลยสูงขึ้นก็ต้องทำใจกันนิดนึงค่ะ ส่วนตอนนี้นะคะ ความกดอากาศสูงก็ยังคงปกคลุมบ้านเราอย่างต่อเนื่องค่ะทำให้อุณหภูมิลดลงมาประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียสนะคะ โดยที่ภาคอีสานเนี่ยจะหนาวก่อนเพื่อนเลยค่ะ ในขณะที่ภาคอีสานตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคใต้ รวมถึงกรุงเทพมหานคร ช่วงนี้มีโอกาสที่จะเจอฝนได้นะคะ เพราะว่าลมตะวันออกยังคงพัดพาความชื้นจากทะเลจีนใต้เข้ามาค่ะ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังส่งผลให้คลื่นลมฝั่งอ่าวไทยตอนล่างมีกำลังแรงขึ้นด้วยนะคะ คลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ ลมฟ้าเตือนภัยจึงขอเตือนชาวเรือนะคะ ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังในช่วงนี้ด้วยนะคะ ส่วนอากาศในวันพรุ่งนี้ค่ะ ที่ภาคเหนือยังคงมีอากาศหนาวทางตอนบนของภาคนะคะ ส่วนทางตอนล่างมีอากาศเย็นค่ะ แล้วก็มีฝนด้วยเล็กน้อยนะคะ ร้อยละสิบของพื้นที่ ที่ภาคอีสานอุณหภูมิลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส และมีฝนเล็กน้อยร้อยละสิบค่ะ ส่วนมากจะตกทางตอนล่างของภาค ทางด้านภาคกลางนะคะ ยังคงมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า และมีฝนเป็นบางแห่งร้อยละสิบของพื้นที่ค่ะ ส่วนทางภาคตะวันออกนะคะ มีเมฆเป็นบางส่วน และมีฝนเป็นแห่งๆร้อยละยี่สิบของพื้นที่ค่ะ
ค่ะ ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยช่วงนี้ก็ยังคงมีฝนนะคะ อยู่ที่ร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนฝั่งอันดามันมีเมฆเป็นบางส่วนและมีหมอกบางในช่วงเช้า ทะเลมีคลื่นลมปกติค่ะ ขณะที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆเป็นบางส่วนเช่นกันนะคะ โอกาสที่ฝนตกมีเล็กน้อยค่ะ ส่วนอาเซียน Weather วันนี้นะคะ มาดูทางฝั่งอินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ และสิงคโปร์กันค่ะ ช่วงนี้นะคะยังคงมีหย่อมฝนปกคลุมเป็นบริเวณกว้างค่ะ เพราะฉะนั้นใครจะเดินทางไปแถบนี้นะคะ ก็ต้องพกร่มไปด้วยนะคะ ในขณะที่ทางฝั่งจีน เกาหลี และญี่ปุ่นค่ะ ช่วงนี้อุณหภูมิลดลงมาเหลือเพียงเลขตัวเดียวนะคะ กลับมาหนาวกันอีกรอบค่ะ โดยที่โตเกียวนะคะ อยู่ที่ เจ็ด องศา กรุงโซล หก องศา แล้วก็ที่ปักกิ่ง สาม องศาค่ะ
ค่ะ ปีนี้โลกเราอากาศแปรปรวนนะเตยหนาวจัดแล้วก็หนาวนานในหลายพื้นที่เลยค่ะ
อืม
จะเดินทางไปไหนอย่าลืมตรวจสอบสภาพอากาศก่อนการเดินทางด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วสำหรับลมฟ้าพยากรณ์ คุณผู้ชมคะ ไม่ว่าจะมีฝนหรือจะมีแดด
อย่าลืมมาตรวจสอบกับแฝดลมฟ้าพยากรณ์นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แหมเห็นบึงบัวแล้วก็เศร้าใจนะเตย ปกติเนี่ยจะมีเป็นร้อยๆดอกเลย ปีนี้เนี่ยยังไม่ถึงสิบดอกเลยนะ
อืม